titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะเวยปอไนท์กำลังจะมาถึงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ได้มีการประกาศรายชื่อผลงานยอดนิยมแห่งปีในเวยปอไนท์ไอดอลยอดนิยมรุ่นใหม่เซียวจ้านได้รับรางวัลการแสดงยอดนิยมแห่งปีด้วยละครของเขาเรื่อง Dream Life Dream และละครออนไลน์เรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานในปีที่ผ่านมาในรางวัลละครยอดนิยมแห่งปีอย่างที่เราทราบกันดีว่าในฐานะผู้นำของเทรนด์อินเทอร์เน็ตในปัจจุบันนับตั้งแต่ก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เวยปอไนท์ได้เลือกรางวัลสำหรับภาพยนตร์ประจำปี ศิลปินประจำปี และรางวัลอื่นๆทุกปี หนึ่งในรางวัลที่ดึงดูดใจมากที่สุด สีหน้าเวยปอได้ประกาศรางวัลกิตติมศักดิ์อย่างเป็นทางการ ห้า รางวัลสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้แก่ ภาพยนตร์ยอดนิยมแห่งปี ละครยอดนิยมแห่งปี รายการวาไรตี้ยอดนิยมแห่งปี เพลงยอดนิยมแห่งปี และการแสดงยอดนิยมแห่งปี รวมถึงรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ทั้งผลงานและการแสดงมีเพียงเซียวจ้านเท่านั้น ที่เป็นคนเดียวในเวลาเดียวกัน เขาได้รับสองรางวัล ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง เซียวจ้านระเบิดมาก และรายการค้นหายอดนิยมของเซียวจ้าน ก็มักปรากฏขึ้นแทบไม่เว้นแต่ละวัน เรียกได้ว่าโด่งดังเป็นพลุแตกกันไปเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่เอ็ดฟอร์ดจบลง ข่าวคราวของการร่วมงานในภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ของเขา ก็มีมาอย่างต่อเนื่อง มีข่าวว่าตอนนี้หลายคนต้องต่อแถว เพื่อเชิญชวนให้เซียวจ้านร่วมงานด้วย ก่อนหน้านี้พี่ปานเคยนำเสนอไปบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องเบลดที่ร่วมงานกับคุณเฉินหลง นักแสดงกังฟูชื่อดังระดับตำนานของจีน และกำกับการแสดงโดยผู้กำกับคู่บุญ ของคุณเฉินหลงชื่อดังชาวฮ่องกง คุณถังจีลี่ หรือสแตนลีย์ตง ละครโทรทัศน์เรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคสอง ร่วมกับนางเอกชื่อดังที่กำลังมาแรงคิวแน่นเอียด อย่างตีลี่เลอป่า เรียกได้ว่าความหล่อสวยระดับเทพเจ้ากันทั้งคู่เลยนะคะ The Sun With Me ที่คาดว่าจะถ่ายทำไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้ สำหรับนางเอกยังไม่ลงตัวมากนัก เนื่องจากนางเอกต้องอายุมากกว่าพระเอกถึง สิบ ปี ตามข่าวซุบซิบล่าสุด อาจเป็นไปได้ว่าจะเป็นซูฉี นอกจากนี้ยังมีเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรภาคสอง อาจกล่าวได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อเสียงในตัวเอง และเป็นระดับความนิยมของละครใหญ่ประจำปี ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อนักแสดงทุกคนที่จะเข้าร่วม แม้แต่เซียวจ้านก็ไม่มีข้อยกเว้น ซึ่งก็ไม่ได้ด้อยกว่าเฉินจิงลิ่งอย่างแน่นอนค่ะ จางรั่วหยุนค่อนข้างดีในแง่ของการแสดง และเขาก็ได้รับการยอมรับอย่างมากในเรื่องนี้ สำหรับนางเอกเจ้าแม่น้องไก่ ยังคงเป็นหลี่ซินเหมือนเดิมนะคะ สำหรับบทบาทของเหยียนปิงอินของเสี่ยวจ้าน หลายคนมองว่าอาจไม่เหมาะสม เนื่องจากตอนนี้เสี่ยวจ้านร้อนแรงและร้อนแรงมากค่ะ ดังนั้นหากเสี่ยวจ้านจะรับบทบาทเป็นพระรอง อาจไม่ดีมากนัก จากข่าวซุบซิบล่าสุด บอกว่าทางละครจะปรับโครงเรื่องใหม่ในส่วนของเหยียนปิงอิน เพื่อให้เหมาะสมกับเสี่ยวจ้านในเวลานี้ ดังนั้นเหยียนปิงอินจะมีบทบาทมากขึ้น และกลายเป็นพระเอกชายสองคน ชาวเน็ตหลายคนโล่งใจที่รู้ว่าเสี่ยวจ้านยังคงเข้าร่วมในซีซั่นที่สองต่อไป นี่คือนักแสดงดั้งเดิมและผู้รับบทบาทของเหยียนปิงอิน ซึ่งต้องรอคอยมานานกว่า สอง ปี และได้ตัดสินใจในที่สุด ชาวเน็ตหลายคนพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า ดีนะที่เป็นเซียวจ้าน ท้ายที่สุดแล้วความนิยมและทักษะการแสดงของเซียวจ้าน ก็ก้าวหน้าไปมาก การมีส่วนร่วมในการแสดงของเขา จะทำให้ความนิยมของเรื่องนี้พุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อไม่กี่วันมานี้ หัวข้อยอดนิยมของเซียวจ้านก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ซึ่งไม่ใช่ วี ซี อาร์ ส่งเสริมการขายโอลิมปิกฤดูหนาว ที่เผยแพร่โดย International Online และไม่ใช่งานประจำปีของภาพและเสียงออนไลน์ของจีน ที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้ ซึ่งก็เป็นการค้นหาที่ร้อนแรงมากเช่นเดียวกัน แต่การค้นหาที่ร้อนแรงนี้ เป็นเพราะภาพของรอยเตอร์ที่ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ ของการเข้าร่วมการถ่ายทำ แต่คราวนี้กลายเป็นหลี่ซิน นักแสดงที่เคยร่วมงานกับเซียวจ้าน ในละครมาหลายเรื่องแล้ว และจากข่าวซุบซิบอย่างไม่เป็นทางการว่า ทั้งสองเป็นแฟนกันก่อนหน้านี้ ล่าสุดหลี่ซินทำให้หลายคนต้องประหลาดใจอีกครั้ง ในเรื่อง The Sea in the Dream เธอร่วมมือกับเซียวจ้านมาหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่หมาป่าจอมราชัน ไปจนถึงหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร จูเซียนกระบี่เทพสังหารภาคหนึ่ง แม้ว่าทุกคนจะรู้ว่าเซียวจ้านจะรับบทนำในละครเรื่องนี้ แต่ก็ยังต้องมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ นอกจากนี้ยังมีนักแสดงหญิงระดับเทพธิดา เข้าร่วมมากถึง สี่ คน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตของพระเอก อย่างไรก็ตามในส่วนของนางเอก ก็มีข่าวลือเสมอมาว่า เป็นเหมียวเหมียวซึ่งดูอ่อนเยาว์เป็นอย่างมาก ในเรื่องยูท ในบทบาทของเหอเสี่ยวปิง ในเรื่องนี้ประทับใจผู้ชมอย่างมากค่ะ อย่างไคอีเป็นเทพธิดาแห่งอารมณ์ เธอดูเหมือนหลิวอี้เฟยและทักษะการแสดงของเธอก็น่าทึ่งอย่างมากค่ะ การแสดงของเธอในเรื่องยูทและต้าจิงต้าเหอภาคสองได้รับการยกย่องอย่างมากจากผู้ชม คายเหวินจิ้นเธอเป็นสาวสวยท่ามกลางความรู้สึกของบรรยากาศของเคออิงในละครฮิต เรื่อง Under the Sun ในปีที่แล้ว อย่างรากลึกในจิตใจของผู้คน ในละครเรื่องนี้เคออิงที่มีความรู้สึกอกหัก แต่แววตาของเธอเต็มไปด้วยความดื้อดึงและดื้อรั้น ซึ่งเป็นงานต้นฉบับอย่างสมบูรณ์แบบของนางเอก ที่ออกมาจากนวนิยายและได้รับการตอบรับอย่างดีมากจากผู้ชม สุดท้ายก็คือหลี่ซิน นักแสดงที่ทรงพลังที่ได้รับการเสนอชื่อ เพื่อเข้าชิง Hundred Flower Award และ Magnolia Award ทักษะการแสดงของเธอนั้นไม่ต้องสงสัย ในละครเรื่อง White Deer Plan หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร ฉากร้องไห้ที่ระเบิดออกมาทำให้เธอปรากฏอยู่ในการค้นหาที่ร้อนแรง หมาป่าจอมราชันและกระบี่เทพสังหารภาคหนึ่ง โดยรวมแล้วละครย้อนยุคเรื่อง The Sun in the Dream เป็นการทำงานร่วมกันของผู้กำกับเหรียญทอง และโปรดิวเซอร์ชื่อดัง แน่นอนว่าหลังจากออกอากาศ ไม่ต้องกังวลเรื่องของความนิยม ดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นละครที่กำลังมาแรงในประเทศอีกครั้ง แม้ว่าทั้งหมดของละครเรื่องนี้จะแพร่กระจายบนอินเทอร์เน็ต แต่ก็ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ และอาจเป็นไปได้ที่จะได้พบกับผู้ชมในไม่ช้านี้ เมื่อปรากฏว่าการมีส่วนร่วมของหลี่ซินในเรื่องนี้ด้วย แฟนๆของเซียวจ้านที่ทุ่มเทมาโดยตลอด พวกเขามาเพื่อเซียวจ้าน และเคารพคู่รัก หรือนางเอกในละครของเซียวจ้าน ดังนั้นพวกเขาไม่เคยทำปฏิกิริยาทางสังคมที่ไม่ดีเหล่านี้สำหรับเซียวจ้าน ดังนั้นใครจะร่วมมือด้วย จึงไม่ใช่สิ่งที่แฟนๆจะต้องกังวล จากมุมมองส่วนตัวดูเหมือนว่าแฟนๆจะไม่ค่อยสนใจว่า ใครที่เซียวจ้านจะร่วมมือด้วย เพราะว่าเซียวจ้านเป็นปรากฏการณ์ที่พิเศษ เหนือคำบรรยายมากๆมานานแล้ว เซียวจ้านต้องการทีมเพื่อรับรองเขาหรือไม่ ทีมงานฝ่ายผลิตของเฉินชิงลิ่งแข็งแกร่งแค่ไหน หลังจากที่ละครได้รับความนิยม และทีมนี้ก็ได้รับความนิยมไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทีมงานของตำนานจอมยุทธภูตถังซานดีแค่ไหน ก่อนที่จะเพิ่มต้นทุนในการผลิต และเอฟเฟกต์พิเศษ ละครเรื่อง เอ็ดฟอร์ด ไม่ต้องพูดถึงทีมเลยว่าในตอนจบ ทุกคนตั้งแต่โปรดิวเซอร์ไปจนถึงผู้กำกับ ก็ออกมาอ้างสิทธิ์ และแบ่งปันความสุขอยู่เต็มหน้าจอ ก่อนที่ละครจะออกอากาศมีปัญหามากมายเกี่ยวกับเซียวจ้าน และบทบาทของเขาก็ถูกตัดออกไป ไม่มีความต่อเนื่องและที่มาที่ไปหลายฉาก แต่ความสามารถในการแสดงของเขา จึงไม่ต้องพึ่งพาทีมผู้ผลิตในการรับรอง แต่เพื่อให้ตัวเองได้รับการรับรอง เซียวจ้านคือการมีอยู่ของเขา ไม่ว่าเขาจะเล่นในบทบาทไหน พี่ปานเชื่อว่าเขาสามารถระเบิดผู้ชมได้อย่างแน่นอนค่ะ ทักษะการแสดงของเขาก็ได้รับการพัฒนาอย่างมาก และน่าทึ่งมากจริงๆค่ะ ต้องบอกว่าในละครเรื่องใหม่ของเซียวจ้าน แฟนๆไม่ได้กังวลว่านักแสดงหญิงจะร่วมมือกับใคร แต่อยู่บนพื้นฐานของพรสวรรค์ของเซียวจ้านเอง หลังจากที่ได้เห็นเซียวจ้านและศิลปินที่เกี่ยวข้อง พูดตามตรงว่าการได้เห็นการอภิปรายนี้ทำให้เราได้เห็นความคิดที่หลากหลาย และผสมปนเปกันของแฟนๆมากจริงๆค่ะ ปีที่แล้วเทรนด์ที่คนเหล่านั้นมักพูดถึงก็คือ เซียวจ้านไม่มีใครอยากแตะต้อง และผู้คนที่ให้ความร่วมมือแล้วจะถูกกล่าวว่าเป็นฟางช่วยชีวิตของเซียวจ้าน อีกหนึ่งปีต่อมา เซียวจ้านได้กลายเป็นที่ชื่นชอบ ไม่เพียงแต่ในการรับรองทางธุรกิจเท่านั้น ยังมีละครเรื่องใหม่อีกหลายเรื่องที่ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ ว่าเซียวจ้านเข้าร่วมอีกด้วยนะคะ ล่าสุดรูปการแต่งหน้าของเซียวจ้านใน The Sea in the Dream ทันทีที่ภาพออกมา หลายคนกล่าวว่ามันน่าเกลียดและไม่เหมาะสมกับเซียวจ้าน ทีมของละครเรื่องนี้คือละครยุคปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ที่ได้รับการสนับสนุนจากช่อง ซี ซี ที วี และหลังจากการออกอากาศ ในเรื่อง เอ็ดฟอร์ด ของเซียวจ้าน กุยเอก็ได้รับการยอมรับจากวงการละครที่แท้จริงมากมาย และเพิ่งเชื่อมต่อกับเรื่องนี้ที่เปลี่ยนจากกุยเอ เปิดสู่เรื่องใหม่ อะไรคือเบื้องหลังของละครย้อนยุค แน่นอนว่ามีหลายคนที่ไม่รู้ว่าสิ่งนี้มีความหมายอย่างไร กับเซียวจ้าน ในฐานะที่เป็นนักศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทของตัวละคร จากหัวข้อของผู้เข้ารับรางวัล Magnolia ที วี Award จากผู้เข้ารอบสุดท้ายไปจนถึงผู้ชนะเลิศ จะเห็นได้ว่าความนิยมของเซียวจ้านในแวดวงละคร จะหมายถึงอาชีพการแสดงของเซียวจ้าน ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ละครไอดอลที่มีภาพลักษณ์ที่หล่อเหลา และสง่างามมากเท่านั้น ในแง่ของมุมมองในเรื่องของความสมจริง ไม่ใช่นักแสดงที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจและมีผู้เข้าชมที่สามารถควบคุมได้ บางคนโด่งดังแต่ไม่สามารถควบคุมบทบาทของตัวละครด้วยความรู้สึกของวัยได้ แต่งหน้าก็ดูดี แต่ไม่มีเซนส์หรือความรู้สึกของการเปลี่ยนแปลงของตัวละครได้ ที่มักจะรู้สึกว่าเขาเป็นแค่การแสดง สำหรับความรู้สึกย้อนยุคของเซียวจ้านสามารถอธิบายได้ว่า กูเย่ในเอ็ดฟอร์ดที่สวมเครื่องแบบทหารในรูปแบบของวัยรุ่น อายุ สิบแปด ปีเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว แม้ว่าเซียวจ้านจะมีอายุ สามสิบ ปีแล้ว แต่เขาไม่ได้ส่งผลเสียต่อรูปร่างของตัวละครนี้ ด้วยเพราะรูปร่างผอมบางของเขาทำให้หลายคนรู้สึกประหลาดใจมาก เมื่อเขาปรากฏตัว ผู้ชมคิดว่าเขามาจากยุคนั้น และเหมือนเด็กวัยรุ่นอายุ สิบแปด ปี และเมื่อเขากลายเป็นคนที่มีอายุ สี่สิบแปด ปี เขาก็คู่ควรและเหมาะสมอย่างยิ่ง ในแง่ของภาพลักษณ์ และกิริยาท่าทางต่างๆของเขา ล้วนเหมือนจริงมาก ดังนั้นไม่ว่าละครเรื่องต่อไปเขาจะร่วมมือกับใคร แฟนๆต่างคาดหวังในการแสดงของเขา และกำลังรอคอยละครเรื่องต่อไปที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้าน และตั้งตารอบทบาทต่อไปอยู่เสมอ เมื่อเร็วๆนี้ละครเรื่อง The Oath of Love ที่กำลังได้รับความนิยมและเป็นเรื่องที่มีคนรอคอยมากที่สุด มียอดวิวสูงถึง สี่ร้อยหกสิบ ล้านครั้ง บนแพลตฟอร์มของ Tencent Video และเป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้น ซึ่งก็มีปริมาณการเล่นที่สูงกว่าภาพยนตร์สารคดีหลายๆเรื่อง เป็นไปได้ว่าชาวเน็ตจำนวนมากกำลังรอคอยเรื่องนี้อยู่ และดูละครตัวอย่างนี้วนไปมานับครั้งไม่ถ้วน และอารมณ์ของทุกคนก็มีความคาดหวังที่สุดมากเช่นกันค่ะ ข่าวลือของการออกอากาศก็ออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อต้นเดือนกันยาปีที่แล้ว ในที่สุดซีรีส์เรื่องนี้ก็ประกาศว่าจะออกอากาศ ทางช่องหูหนาน Satellite ที วี ท้ายที่สุดแล้วก็มีข่าวว่าซีรีส์เรื่องนี้ถูกเลื่อนออกไป และจะได้พบกับผู้ชมในเวลาที่เหมาะสมกว่านี้ มีข่าวซุบซิบในเวลานั้นว่า การถอนตัวครั้งสุดท้ายจะเป็นเพราะกลัวว่าการจราจรของหยางจือและเสี่ยวจ้านนั้นสูงมากเกินไป แน่นอนว่าเมื่อซีรีส์เรื่องนี้ได้รับความนิยมในเวลานั้น และมีการค้นหาที่มาแรงเกิดขึ้น อาจจะถูกร้องเรียนและเป็นปัญหาต่อความเข้มงวด ของการปฏิบัติการชิงหลางก็เป็นได้นะคะ ผ่านมาเกือบครึ่งปีแล้ว และไม่มีข่าวเกี่ยวกับละครเรื่องนี้อีก แต่ทุกคนก็ยังคาดหวังกับละครเรื่องนี้ และรอคอยอย่างเต็มเปี่ยม ข่าวการถูกถอนตัวถูกส่งโดย Mango Channel ชาวเน็ตจำนวนมากไม่เข้าใจว่า หูหนาน Satellite ที วี ทำอะไรอยู่ พวกเขาซื้อลิขสิทธิ์ไป ทำการแก้ไขแล้วก็ถอนออกไป หากคุณไม่ต้องการออกอากาศ ปล่อยให้มันไปโดยเร็วที่สุดสำหรับช่องที่พร้อมจะดีกว่าไหม เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวว่าซีรีส์เรื่องนี้ถูกกล่าวหาว่าถูกส่งคืน โดยหูหนาน Satellite ที วี เนื่องจากหมดสัญญา และยังมีกล่าวอีกว่า Tencent Video จะถูกแบ่งปันไปยังแพลตฟอร์มของ ไอ จี อี เพื่อออกอากาศร่วมกัน ในปี สองพันยี่สิบสอง ละครเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนตื่นเต้นจนหยุดไม่ได้ เนื่องจากล่าสุดมีรายงานว่า ละครเรื่องนี้ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Beautiful Happiness และแพลตฟอร์มการออกอากาศยังคงเหมือนเดิม นั่นก็คือ หูหนาน Satellite ที วี และ Tencent Video เวลาในการออกอากาศระบุไว้ข้างต้นอย่างชัดเจน ซึ่งก็คือไตรมาสที่หนึ่งและไตรมาสที่สองของปีนี้ ซึ่งหมายความว่าจะไม่เกินเดือนมิถุนายนอย่างช้าที่สุด และเราสามารถรอจนกว่ารายการจะออกอากาศ และมีจำนวนตอนเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ ตอน ข่าวการเปลี่ยนชื่อในครั้งนี้ ดูเหมือนจะมีลางสังหรณ์ว่าซีรีส์เรื่องนี้กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ เพราะผลงานจำนวนมากจะถูกเปลี่ยนชื่อ เมื่อกำลังจะออกอากาศ และจะออกอากาศอย่างราบรื่น ละครทีวีเรื่องล่าสุดที่นำแสดงโดยจงฮั่นเหลียง เรื่อง The Life with You ซึ่งเดิมทีเรียกว่า The Rest of Your Life ได้ออกอากาศแล้ว และได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ หากซีรีส์เรื่องนี้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Beautiful Happiness โอกาสในการออกอากาศคงจะมีมากขึ้นกว่าเดิม ชาวเน็ตหลายคนกล่าวว่า หูหนาน Satellite ที วี ชอบชื่อละครที่ติดดินเช่นนี้ ดูเหมือนว่าจะทำให้ผู้คนสัมผัสได้ ถึงบรรยากาศแห่งความสุข และส่งต่อความปรารถนาดี และจะไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อผู้ชม ในปัจจุบันการประชาสัมพันธ์ของละครเรื่องนี้ ไม่ต้องพูดถึง เพราะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ตราบใดที่ยังเป็นเซียวจ้านและหยางจื่อ ซีรีส์เรื่องนี้ต้องได้รับความนิยมและระเบิดอย่างแน่นอนค่ะ และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ